มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญลูกา บทที่สิบเอ็ด ข้อที่สิบห้า ถึงข้อที่ยี่สิบหก ความว่า เวลานั้น เมื่อปีศาจออกไปแล้วคนใบ้ก็พูดได้ ประชาชนต่างประหลาดใจ บางคนกล่าวว่า เขาขับไล่ปีศาจ ด้วยอำนาจของเบเอลเซบู เจ้าแห่งปีศาจนั่นเอง บางคนต้องการจะผิดพระองค์ จึงขอให้พระองค์แสดงเครื่องหมายจากสวรรค์ พระเยซูเจ้าทรงทราบความคิดของเขาจึงตรัสว่า อาณาจักรใดแตกแยกภายใน อาณาจักรนั้นย่อมพินาศ บ้านเรือนย่อมพังทลายทับกัน ถ้าซาตานแตกแยกกันเอง อาณาจักรของมันจะตั้งอยู่ได้อย่างไร เพราะท่าน บอกว่าเราขับไล่ปีศาจ ด้วยอำนาจของเบเอลเซบู ถ้าเราขับไล่ปีศาจ ด้วยอำนาจของเบเอลเซบู พวกพ้องของท่าน ขับไล่มันด้วยอำนาจของใครเล่า พวกพ้องของท่าน จะเป็นผู้ตัดสินลงโทษท่าน แต่ถ้าเรา ขับไล่ปีศาจด้วยอำนาจของพระเจ้า ก็หมายความว่า พระอาณาจักรของพระเจ้ามาถึงท่านแล้ว เมื่อคนแข็งแรงมีอาวุธครบมือเฝ้าบ้านของตน ทรัพย์สมบัติของเขาก็ปลอดภัย แต่ถ้าผู้ใดแข็งแรงกว่าเข้ามาโจมตีและเอาชนะเขาได้ ก็ย่อมริบอาวุธที่เขามั่นใจนั้นและแบ่งปันข้าวของที่ปล้นได้ ผู้ใดไม่อยู่กับเรา ผู้ใดไม่อยู่กับเรา ย่อมเป็นปฏิปักษ์กับเรา ใครไม่รวบรวมสิ่งต่างๆไว้กับเรา ย่อมทำให้สิ่งเหล่านั้นกระจัดกระจายไป เมื่อปีศาจออกไปจากมนุษย์แล้ว มันท่องเที่ยวไปในที่แห้งแล้งเพื่อหาที่พัก เมื่อไม่พบ มันจึงคิดว่า ข้าจะกลับไปยังที่บ้านที่ข้าจากมา เมื่อกลับมาถึง มันพบว่า บ้านนั้นปัดกวาดตกแต่งไว้เรียบร้อย มันจึงไปพาปีศาจอีกเจ็ดตนที่ชั่วร้ายยิ่งกว่ามัน เข้ามาอาศัยที่นั่น สภาพสุดท้ายของมนุษย์ผู้นั้น จึงเลวร้ายกว่าเดิม คุณผู้ฟังครับ จากบทพระวรสารตามคำบอกเล่า ของท่านนักบุญลูกาวันนี้ ผู้สันทัดกรณีมีการตีความบทพระวรสารตอนนี้ออกเป็นสองแบบด้วยกัน แบบแรกก็คือสาวกของชาวฟาริสีบางคน ขับปีศาจออกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ คำกล่าวโทษชาวฟาริสีก็ยิ่งมีน้ำหนัก การกล่าวโทษพระเยซูเจ้าว่าได้รับอำนาจของเบเอลเซบูผู้เป็นเจ้าแห่งผีหรือเป็นเจ้าแห่งซาตาน เพราะ พระองค์ขับผีออกก็จะเป็นการกล่าวโทษสาวกของชาวฟาริสีเองว่า ทำงานของซาตานเช่นกัน เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าพระองค์ใช้คำพูดของพวกผู้นำทางศาสนา ใช้คำพูดของชาวฟาริสีมาย้อนกล่าวโทษพวกเขาเอง นี่คือประการแรก ส่วนประการที่สองการตีความที่เป็นไปได้ตามที่บทพระวรสาร หรือพระคัมภีร์บางฉบับแปล ก็คือบรรดาศิษย์ของฟาริสี ไม่ได้ขับผีออก และแม้ว่าเขาจะพยายาม แม้ว่าเขาจะพยายามแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงบอกว่า คำกล่าวอ้างของพวกเขาเป็นเรื่องไร้เหตุผล ข้อคำถามในข้อนี้จึงมีอยู่ว่า เหตุใดซาตานจะขับไล่ผีของมันออกไปเอง เหตุใดปีศาจจะขับไล่ปีศาจของมันออกไปเอง แล้ววันนี้ พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงใช้คำเย้ยหยันว่าบรรดาศิษย์ของพวกท่านเล่า ขับปีศาจออกโดยอาศัยใคร และในที่สุดพระองค์จึงสรุปว่า กิจการในการขับปีศาจออกของพระองค์พิสูจน์ว่าอาณาจักรของพระเจ้ามาถึงแล้ว ปีศาจผู้ซึ่งควบคุมโลกมานานนับพันพันปี บัดนี้ตกอยู่ในการควบคุมและพ่ายแพ้แก่พระเยซูเจ้ากับพระอาณาจักรสวรรค์ กับพระอาณาจักรพระเจ้า พระอาณาจักรของพระเยซูเจ้าเริ่มมีอำนาจตั้งแต่พระองค์ประสูติ เติบโตขึ้น เมื่อทรงต่อต้านการทดลองในถิ่นทุรกันดาร พระอาณาจักรของพระองค์ตั้งได้สำเร็จเมื่อพระองค์ทรงสั่งสอนบรรดาศิษย์และรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หาย รุ่งเรือง ในชัยชนะ เมื่อทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย และจะเป็นพระอาณาจักรที่ถาวรครอบคลุมทั่วโลก เพราะฉะนั้นเมื่อพระองค์เสด็จมาครั้งที่สอง ก็จะมีการตีความสองแบบแตกต่างกัน แต่ก็มีบทสรุปเดียวกันนั่นก็คือ พระอาณาจักรของพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้ว พระอาณาจักรของพระองค์เข้ามาพร้อมๆกับการเสด็จมาของพระเยซูคริสต์เจ้า วันนี้พระเยซูเจ้า จะอ้างถึงอิสยาห์ไม่ว่าปีศาจจะมีฤทธิเดชยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตาม หากแต่พระองค์ยังทรงมีกำลังเหนือกว่า และพระองค์จะทรงผูกมัดปีศาจและกำจัดไป ตลอดชั่วนิรันดร์ วันนี้พระเยซูเจ้าได้ตรัส ผู้ใดก็ตาม ที่มิได้ต่อต้านท่านก็อยู่ฝ่ายท่าน ในตอนต้นบทพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์กำลังพูดเกี่ยวกับคนที่ขับปีศาจออกในพระนามของพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสว่า ผู้ใดก็ตามที่ต่อสู้ความชั่วร้ายก็อยู่ฝ่ายเดียวกับคนที่ขับปีศาจออกโดยพระนามของพระองค์ แต่ตรงกันข้าม ตรงกันข้ามในวันนี้ พระองค์กำลังพูดเกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างพระเจ้าและปีศาจ ในสงครามนี้ ถ้าใครไม่ได้อยู่ฝ่ายพระเจ้า ก็อยู่ฝ่ายมาร ก็อยู่ฝ่ายปีศาจ เรียกว่าไม่มีการวางตัวเป็นกลาง เพราะพระเจ้าได้ชัยชนะในการสู้รบนี้เรียบร้อยแล้ว ทำไมเราจะอยู่ฝ่ายที่แพ้เรา ถ้าเราไม่ทำงานแข็งขันเพื่อพระคริสต์เจ้า ก็เท่ากับเราต่อสู้กับพระองค์ด้วย วันนี้พระเยซูเจ้าพระองค์กำลังยกตัวอย่างของแนวโน้มของมนุษย์ว่า ความต้องการจะปฏิรูปของเราส่วนใหญ่ไม่คงทน ในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลดูเหมือนว่าทันทีที่กษัตริย์ที่ดีทำลายรูปเคารพลงเสีย กษัตริย์ที่ชั่วร้ายก็ตั้งรูปเคารพขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพียงแต่มีชีวิต ปราศจากความชั่วเท่านั้นไม่พอ เพียงแต่มีชีวิตปราศจากความชั่วเท่านั้นไม่พอ เรายังต้องเต็มเปี่ยมด้วยพระพลานุภาพของพระจิตเจ้า เพื่อทำให้พระประสงค์ใหม่ของพระองค์ในชีวิตของเราสำเร็จขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้ตามรอยพระคัมภีร์จากลาคุณผู้ฟังแล้ว ขอความสุขจงเป็นของทุกท่าน ขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ